เออยิ้ม ลูกน่าเกลียด
พศสองห้าหกหก ซึ่งได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ทางบริษัทได้จัดการฝึกอบรมฟุตบอล รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ ฟุตบอลคลินิกประจำปี พศสองได้รับการฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลขั้นพื้นฐานสู่อาชีพอย่างถูกวิธี สอง เพื่อพัฒนามาตรฐานกีฬาฟุตบอลของเยาวชน ให้มีความเป็นเลิศ โดยเป็นจุดเริ่มต้นของเยาวชนในการก้าวสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต ขอกราบเรียนเชิญครับ
เยาวชน เพื่อสร้างโอกาสให้กับเยาวชนได้รับการฝึกทักษะทางด้านกีฬาขั้นพื้นฐานสู่อาชีพอย่างถูกวิธี รัก เอ็ม ที พี ฟุตบอลคลินิก สุดท้ายนี้ข้าพเจ้า
ผมนายสวัสดีสุจริต ผู้จัดการโครงการบริษัท GULF เอ็ม ที พี แอล เอ็น จี เทอร์มินอล จำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนผู้บริหารและพนักงานโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สาม ครับ เกี่ยวกับฟุตบอลคลินิกนะครับ ทาง กลุ่มบริษัทกัฟนะครับ ก็มีการ จัดกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ มา ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับผมตั้งแต่การนำน้องๆเยาวชนนะครับ ไป เรียนรู้จากนักฟุตบอลอาชีพนะครับ จาก สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งในปีที่ผ่านมาทางโรงเรียนบ้านตะกวนก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่นำน้องๆแรงบันดาลใจโดยเราได้นำพี่ๆนักฟุตบอลอาชีพมาสอนน้องๆในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ลุงนภาคำต่อค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะกวนนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ของบริษัทกราฟนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมฟุตบอลคลินิกให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดตะกวนนะคะ ก็ กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้มี ได้ออกกำลังกายนะคะ ทางบริษัทก็เล็งเห็นถึงว่าการออกกำลังกายกีฬาฟุตบอลเป็นสิ่งที่ช่วยเด็กๆในการบูรณาการวิชาการต่างๆ ให้เด็กได้ รักในกิจกรรมฟุตบอลค่ะ